ติดเหล็กแล้วพี่น้อง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งสิพามาปิ้งกบพี่น้อง ปิ้งกบกินแซ่บๆเนาะ นี่สาวรุ่งซื้อกบมาซื้อมาสามโตให้เพิ่นลอกหนังแล้วตัดหัว ตัดขาออกพี่น้องตัดเล็บอีหยังออกเนาะ มื้อนี้สิมาปิ้งกบแซ่บๆนำกันสาวรุ่งก็ตำเครื่องไว้แล้วพี่น้องมีอั่น มีหัวสิงไคใบขี้หูดหรือว่าใบมะกรูดและกระเทียมเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงสาวรุ่งนี่นะพี่น้อง ที่บ่ได้อันที่ใส่บักเผ็ดป่นเอาเด้อพี่น้องบ่ได้ตำบักเผ็ดแห้งหรือว่าเผ็ดสดใส่สูตรสาวรุ่งนี่ที่ใส่บักเผ็ดป่น นี่พี่น้อง เผ็ดผงเอา มันบ่ได้ใส่หลายหรอกพี่น้องแล้วก็สิเป็น น้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ ผงชูรสหรือว่าผงนัวพี่น้อง แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นเกลือพี่น้อง ใส่เกลือ สิบ่ใส่หลายย่านเค็มนะพี่น้องใส่หน่อยหนึ่ง สาวรุ่งสิบ่ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง ผู้ใดมักรสชาติใดแล้วเติมได้เลยเนาะแต่ว่าสาวรุ่งสิบ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง สิมักแล้วก็สิคนเอามือเลยเด้อพี่น้อง ปิ้งกบแซ่บๆเนาะ อาหารแบบบ้านๆสไตล์สาวรุ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นกบเป็นตาแซ่บโอ้ยซื้อมาปิ้งกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเวลาปิ้งเขาก็เอาเครื่องทาไปน้ำโตมันก็ได้พี่น้อง อืมหอมหอมพี่น้อง หอมใบมะกรูดหอมหัวสิงไคหอมกระเทียมเนาะ หมักเครื่องไว้ ดังไฟอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้อง ดังไฟเตาถ่านหลังบ้าน บรรยากาศ ดีๆพี่น้อง จะลงก็สิเอากบมาใส่พี่น้อง บ่เฮ็ดไฟแห้งเฮ็ดไฟอ่อนๆพี่น้อง มักไปโดนเติบบ่ได้กบพี่น้อง คอยปิ้งใจเย็นๆไปเฮ็ดไฟแห้งบ่ได้นะพี่น้องเนาะมันสิไหม้เนาะ กินปิ้งกบกันนำกัน บ่าวน้อยสาวรุ่งแซ่บๆเด้อพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศต่างแดนพี่น้อง อาหารแบบบ้านๆคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เครื่องที่เฮาตำไว้สาวรุ่งก็ สิเอามาทาโตกบนี่แหละพี่น้อง คอยปิ้งเห็ดไฟอ่อนๆไปพี่น้อง ได้เรื่องหอมๆเนาะกินแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเลย ยังบ่เหลืองคักเนาะพี่น้อง สะลุ่งกับย่านมันไหม้ นี่ตัวนี้เหลือง ตัวนี้ยังบ่เหลืองตัวนี้ตัวใหญ่ ไม่เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ติดเล็กเลยพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ เมื่อกี้มันไฟแหงมันสูงบ่พี่น้องเลยสะลุงจะเอาลงต่ำสะลุงใส่หนังฮองพี่น้องให้มันสูงแล้วมัน ไฟมันฮ้อนย่านกบใหม่บัดนี้ไฟอ่อนแล้วเด้พี่น้องเริ่มเอาลงต่ำละ เหลืองอะพี่น้องเบิ่งอัน เหลืองตะไคร้ กระเทียมมันเหลืองพี่น้องอีโตมัน ปิ้งปิ้งกบสะลุงกะสุกแล้วพี่น้องเบิ่ง ไหม้แน่เหลืองแน่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องมามามากินน้ำกันมันนี่นะ สะลุงจะเอาใส่จานเลยเนาะพี่น้อง นี่ สุกได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้องกบสะลุงเป็นตาแซ่บบ่เหลืองเป็นตาแซ่บเนาะ ลอกหนังปิ้งละเหลืองเป็นตาแซ่บ มามามากินน้ำกันแบบนี้พี่น้องสุกละ รับข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักทั่วตำบักแตงกระแซบเนาะจ้ำแจ่วกระแซบกินกับข้าวเหนียวพี่น้องอาหารบ้านๆจะตายสะลุงคือเก่า สะลุงก็ขอขอบใจเบิดสุขูสุคนเนาะที่เขาให้เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุงเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ